กระทรวงการคลังอยู่เฉยไม่ไหวซะแล้ว ฝากถึงสถานะรอตรวจสอบกันทุกคนนะครับ ดูกันสิว่าจะทำงานได้รวดเร็วขนาดไหน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่ 14 เมษายน 2563 กระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับซึ่งตอนนี้อยู่นิ่งเฉยไม่ได้จริงๆนะครับกระทรวงการคลังโดนบุกเข้าไปถึงหน้ากระทรวงกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงเช้าและช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับและนายเอกเนี่ยคาดว่าน่าจะมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยนะครับพรุ่งนี้น่าจะมีการเดินทางกันไปที่กระทรวงการคลังอีกนะครับเพื่อสอบถามในเรื่องของการตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับก็ยังมีข้อสงสัยกันอยู่อีกมากมายนะครับบางคนเนี่ยเป็นแท็กซี่แต่ขึ้นว่าเป็นเกษตรกรนะครับเนี่ยนะครับก็เลยไม่ได้ช่วยเหลือรับเงินเยียวยาตรงนี้ไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ไปนะครับบางคนทำอาชีพค้าขายนะครับกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องฮอตกันอยู่ในโลกออนไลน์ณขณะนี้เลยนะครับเมื่อเช้านี้โอ้โหนะครับดุเด็ดเผ็ดมันเป็นมากมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะรอตรวจสอบนะครับสถานะที่ขึ้นว่าอย่างนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับก็รอคิวตรวจสอบเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับตรงนี้นะครับสถานะนี้นะครับหมายความว่า ท่านเนี่ยได้ส่งข้อมูลเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับเรียบร้อยแล้วก็รอ AI เนี่ยตรวจสอบข้อมูลกับทางกระทรวงต่างๆที่เขาบอกไว้ว่าทั้ง10กระทรวงเนี่ยจะมีฐานข้อมูลที่มาเชื่อมโยงกันนะครับเป็นเกษตรกรก็รู้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็รู้นะครับเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็สามารถตรวจสอบได้นี่นะครับจากที่ท่านที่อยู่ในกระทรวงการคลังเนี่ยได้แจ้งกันออกมาตลอดนะครับว่าระบบเนี่ยนะครับมีการทำงานที่ถูกต้องนะครับ ใครที่อยู่ในสถานะนี้นะครับมีเพื่อนเยอะมากมายเป็นล้านๆคนกันเลยทีเดียวนะครับและล่าสุดนะครับการตรวจสอบนะครับมีการแจ้งผลออกมานะครับวันนี้มีการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับทั้งสิ้นเนี่ย 300,000 รายนะครับก็เป็นจำนวนน้อยถือว่าไม่มากนะครับและยังมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยยังไม่ได้รับเงินโอนเนี่ยจำนวน 200,000 รายสำหรับผู้ที่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมและผู้ที่ต้องแก้ไขข้อมูลบัญชีนะครับอย่างเช่นชื่อบัญชีไม่ตรงกันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับว่าเงินที่จะได้สำหรับผู้ที่อยู่ในสถานะรอตรวจสอบข้อมูลเนี่ยจะได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากเพจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเขาก็ได้โพสต์เอาไว้เมื่อ 43 นาทีที่ผ่านมาบอกว่าหากท่านใดที่ขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยรอดูวันที่ 11 12 13 นะครับซึ่งวันที่ 11 กับ 12 เนี่ย ไม่โอนนะครับธนาคารกรุงไทยไม่โอนนะครับและเรามารอดูวันที่ 13 14 เนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้อีกนะครับวันที่ 13 และ 14 ยังไม่ได้อีกก็ต้องรอไปเป็นล็อตที่ 3 แล้วนะครับล็อตที่ 3 ก็จะน่าจะโอนให้ในช่วงหลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับตรงนี้เขาก็บอกมาเลยนะครับว่าล่าช้าแต่ได้แน่นอนได้นี่คือได้รับการตรวจสอบนะครับตรงนี้ยังลุ้นกันอยู่นะครับสำหรับท่านที่ขึ้นว่ารอการตรวจสอบเนี่ยนะครับรอการตรวจสอบเนี่ย สถานะของท่านเนี่ย50-50 นะครับ 50-50 แน่นอนนะครับอาจจะได้หรือไม่ได้ ก็ออกได้ทั้งสองหน้านะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากเพจนโยบายไทยแลนด์ด้วยนะครับเขาก็ได้โพสต์ข้อความไว้เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็บอกว่าสถานะยอดฮิตเลยตอนนี้นะครับล่าสุดวันที่14เนี่ยแหละ บอกว่ามาอย่างยาวนานและเป็นสถานะนี้นะครับบอกไม่ได้นะครับว่าได้หรือไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ ยังไม่ได้ตรวจสอบตอนนี้มีคนลงทะเบียนเนี่ย27 ล้านคนนะครับเจ้าหน้าที่ เพิ่งตรวจสอบเสร็จไป10 ล้านนิดๆยังเหลืออีก10 กว่าล้านที่ต้องรอการตรวจสอบหนึ่งในนั้นคือคุณนะครับแต่เขาบอกว่าจะตรวจสอบทั้งหมดให้เสร็จไม่เกินวันที่ 21 22 ก็คือช่วงสัปดาห์หน้านี่นะครับจะตรวจสอบให้เสร็จทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรออย่างเดียวครับเข้ามาตรวจสอบสถานะบ่อยๆก็รู้ว่าทุกคนท้อ แต่แล้ว ลำบากมากแล้ว แต่ตอนนี้อยากช่วยครับขอเป็นกำลังใจให้และส่งข่าวสารให้พี่ๆไม่สับสนมีทางออกครับขอให้พี่ๆที่รอคอยการตรวจสอบมานาน ตอนนี้ได้เงินแล้ว มาให้กำลังใจคนที่เหลือกันด้วยนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับก็ขอให้มาแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับคลิปนายเอกนี้ก็ได้นะครับว่าใครที่ขึ้นสถานะตรวจสอบแล้วได้เงินแล้วนะครับก็ขอให้มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าใช้เวลากี่วันนะครับบอกเพื่อนๆนะครับที่ร่วมสมาชิกในช่องของนายเอกเนี่ยนะครับให้รับรู้นะครับว่า จะได้มีแนวทางในการรอแน่นอนนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะครับ ซึ่งสถานะนี้นะครับผมได้ตรวจสอบนะครับกับบุคคลที่ผมเนี่ยช่วยในการรับลงทะเบียนนะครับก็ เป็นบุคคลที่เคยพูดไปในคลิปหลายๆคลิปนะครับก็คือคุณพี่ปราณีและคุณพี่ปรีชานะครับผมก็ลงทะเบียนให้ท่านไว้วันนี้ดีใจมากเลยนะครับวันที่14เมษายนในช่วงบ่ายเนี่ยแหละนะครับก็ได้ตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยของคุณพี่ปราณีนะครับขึ้นสถานะบอกว่าให้เพิ่มเติมข้อมูลแล้วนะครับนี่นะครับนายเอกก็ดีใจด้วยนะครับคุณพี่ปราณีเนี่ยน่าจะ 80% แล้วนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำอาชีพค้าขายนะครับพี่ปราณีเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่า ไม่มีการจดทะเบียนการค้านะครับก็มีการให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับกรอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ของคุณพี่ปรีชานายเอกก็ตรวจสอบสถานะเหมือนกันนะครับ ก็ยังขึ้นรอการตรวจสอบอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยลงทะเบียนพร้อมกันเลยนะครับผมลงทะเบียนให้คุณพี่ปานีไปก่อนแล้วก็อีกไม่กี่นาทีก็มาลงทะเบียนให้คุณพี่ปรีชานี่นะครับ ห่างกันแค่ไม่กี่นาทีสถานะก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าด้วยนะครับว่าไม่ต้องสับสนนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆตลอดนะครับสถานะนี้นะครับก็ฝากให้เช็คกันอยู่เรื่อยๆในทุกๆวันไม่ต้องเช็คทุกชั่วโมงก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ย1วันผมจะเข้าแค่ครั้งเดียวนะครับผมจะเข้าไปตรวจสอบสถานะแค่ครั้งเดียวนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็ทำตามที่เขาบอกนะครับบางคนอาจจะต้องเพิ่มข้อมูลนะครับสถานะบัญชีต่างๆเนี่ยบางทีชื่อบัญชีไม่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าใครที่ขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วเมื่อเข้าไปตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นายเอกก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับในดีมีเสียในเสียก็ย่อมมีดีนะครับวันที่19นี้นะครับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็สามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ยื่นข้อนะครับข้อบอกว่าเราเนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะครับขอให้ได้รับการเยียวยาด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรเอาไว้ให้พร้อมนะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลัง ประชุมกันเสร็จเมื่อช่วง บ่าย 3 โมงที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับซึ่ง ก็น่าเสียดายนะครับได้ข้อมูลออกมานะครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ยังต้องรอกันต่อไปนะครับในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยามาตรการของเกษตรกรนั่นเองนะครับใครที่ได้สถานะเป็นเกษตรกรก็รอนะครับว่า วันที่ 19เนี่ยนะครับจะต้องไปแจ้งนะครับลงภายในเว็บไซต์นะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมานะครับ ชื่อว่าปุ่มยื่นอุทธรณ์นะครับก็ ทำตามที่ข้อมูลเขาต้องการนะครับถ้าใครที่ รู้ว่าตัวเองเนี่ยข้อมูลมันไม่เป็นความจริงและไม่ตรงตามความจริงไม่มีการอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับก็เลยพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะรอไม่ไหวนะครับก็ได้เดินทางไปที่กระทรวงการคลังบุกไปถึงกระทรวงการคลังกันเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์ในวันนี้นะครับก็ขอรายงานให้พ่อพี่แม่ป้าที่รับชมรับฟังนายเอกอยู่ณขณะนี้ได้รับรู้รับทราบนะครับก็ขอให้ทำความเข้าใจแล้วก็อดทนรอกันอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับเดี๋ยวเรามาคอยตรวจสอบกันอยู่เรื่อยๆในทุกๆวันนะครับก็ฝากกดติดตามช่องนายเอกไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาณขณะนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอกล่าวคำว่าฟ้าหลังฝนยังมีดีเสมอนะครับเช้าวันใหม่ต้องสดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับฝากให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยนะครับฝ่าวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด -19 เนี่ยไปให้ได้นะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนพี่น้องคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับกำลังใจมีอยู่ทั่วทุกสถานที่นะครับตรงนี้ถ้าเครียดหรือถ้า ไม่ไหวจริงๆก็ขอให้ออกไปคุยกับคนข้างบ้านก็ได้นะครับก็ขอให้คุยกันนะครับอย่าเก็บตัวนะครับตั้งสติให้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าทำอะไรนะครับที่ไม่ดีนะครับช่วงนี้นายเอกก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ